สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
พากันเจออีกที่หนึ่งแล้วพี่น้องนี่ มุมนี้บานหมดแล้ว เอาตะกร้านี่มาใส่ ตะกร้าแดงเขาเต็มแล้ว แยกกันหาต่อคือเก่าพี่น้องมาเจออีกที่หนึ่งโอ้โหพวก โอ้อยู่เป็นจุ่มอยู่ โอ้ทางพุ่นก็มี แต่บ่หลายปานใดทางสติ๊กก็สิหลายกว่า
เอาทั้ง
พี่น้อง งามขนาดเลย เริ่มบานเลย เก็บจากตุกผู้ไล่มาเนาะ
ข้างในมันก็มี
มีแหละเด็ก
เอาเสียมมาหน่อย
<laughs> ทางในมันก็มี
มาจะใส่ ตามไผ่ก็นี้มาจะใส่
ไผ่ตรง น้ำไผ่ตรงไม่มีกอไผ่ตรงอยู่ข้างบน
ยังเขาด้วยนี่เด้อ ภูเขาด้วยนี่เด้อ
ขึ้นฮอด เขาเอิ้นอย่างตีนเขา เป็นภูเขาด้วยพี่น้องนี่
จะกระโดดขึ้นพบเลยเนาะ
ขึ้นออกตีนเขาเลย ดินแข็งขนาดป๊าด
ดินแข็ง น่ะ น่ะ
เนาะติดขึ้นมาก้อนเลย แต่ดอกงามเนาะ
โอ้ ข้างในยังมีอยู่ ติดปิดโคมก่อน ปอด
ดอกนี้ก็งามขนาด
ดอกนึง
อีกดอกนึง สติ๊กขึ้นไปทิ่มได้เนี่ยข้างบนเดี๋ยวมาเขียนถือตะกร้าให้ อ๋อดิน แข็งคัก
โอ้ยแต่ปานนี้ยังบ่ทันให้อยู่ อย่างโหด
มันแข็งมึงพี่น้องนะเบิ่งดอกมันนะ มันผสมบูรณ์มันบานแตกๆนะนึงฮะ
ปานนี้ก็ยังจะออกเนาะ
แข็งปานนี้ก็ยังอยากออก พลึก พลึกแล้ว ได้ฝนจักหน่อยคักขนาดเลย ดอกสีงามเลยแหละ
โอ้
มาทางพี่ ขนาดฝนบ่ตกยังบืนออกถ้าฝนตกนี่ น่าสิลามเต็มโพนนี่เนาะ
แม่น ลูกได้บ่
รุ่นการตะกร้าน้อยนี่ เต็มคือกันอยู่บ่
สวยขนาด
มาอีกแล้วพี่น้อง เจอสองหมู่งามๆแล้ว ฉลองวันแห่งความรัก
1 กุมภา เอาออกในไรแบบนี้
แข็งขนาดดินเนาะมาเป็นก้อนเลย
แข็งคัก <laughs>
ดอกใหญ่นำ
บิ
ยังไม่แตกเลย
แม่น
ดอกใหญ่ครับพี่น้อง เอาดอกล่างนี่ก็ค่อยปีนขึ้นไปข้างบน
เหยียบนะ
ที่เหยียบ
เนาะ
ข้างบนงามขนาด
ขอไล่รัวๆ
ขอไล่เป็นกำลังใจให้สาวติ๊กหน่อยพี่น้อง ดินแข็งขนาด
เอาได้ก่อนบนก่อนเนาะ
ข้างบนก่อน นี่
โอ้โอ้โอ้
เบิ่งดินแตกละเหงอยู่พี่น้อง หงายท้อง ปึ๊บ
ถอนบ่ขึ้นเลยอยู่นี่ บานแล้วก็บ่ขึ้น ถอนมันก็โอ้
บ่ขึ้นบ่ขึ้นบ่ขึ้น
เด้ เด้
หัวเพิ่นจะแตก เพิ่นแห้งหลาย แล้งคัก
เป็นเดือนเลยได้ฝนเนาะ ตกอยู่หากว่าบ่ตกแต่
ตกแต่ผู้ อาทิตย์ ก่อนพอ ตกพร้อมกันทั่วประเทศนั่นแหละสติ
เนาะ
มือฮะ
พายุที่7เนาะ
วันที่7นะ ก็บ่มีฝนอีกเลยพี่น้อง เห็ดนี่อยากออกใจจะขาดเลยเห็ดนี่ มันบ่มีน้ำ บ่มีฝน
โอ้
เป็นกิ้ง แข็งค่ะ โคตรและ โคตรแล้ว เต็ม กานี่ หมูนี่อีก ซอกหินนี่ หินภูเขาเลยพี่น้อง
เอาแต่ไหนออกมา
มา หินกัน งามคักนะพี่น้อง
ขอทิ้ง
พี่น้อง เนาะ งามคักขนาด
ได้เด้อ
เป็นชั้นเป็นชั้นอยู่ดอกเห็ดเนาะ สวยๆสติ๊ก
ฟังเสียงฟังเสียง
ขึ้นในซอกหินป่ะข้างบน ติดหินพอดี
ฝนตกมันสิขึ้นอีกอยู่บ่เนาะ
บ่แน่ต้องมาเบิ่ง หัวเพิ่นยังขึ้นบ่สุด ได้ฝนได้น้ำในวันนี้อาจจะขึ้นอีก
ดอกมันยังขึ้นบ่สุดหั่นเนาะ
เอาโคนใหญ่อยู่
แล้วออกอีกเด้อเห็ดอันนี้
โคนก่อนหน้านี่ ก็ว่างามแล้วเนาะ โคนนี่ก็งามอีก
โอ้ย
ถ้าบอกมาพบตอนนี้นะ เมื่ออื่นนี่ เกือบโรยแล้วนี่
บางดอกเริ่มแล้ว
เริ่ม
มันแข็ง
หลังเริ่มแดงแล้วพี่น้อง
บางดอกเริ่มหลังแดงแล้ว
เพราะว่าเฮ็ดยามแลงเนาะเพิ่น อาจสิ บานตั้งแต่เมื่อวานเลย
แต่มันยังแข็ง
แต่มันยังแข็งอยู่ อืม
มา
พอดีมุกๆเลยนี่โอ้ยงามขนาดเลยนี่
จักหน่อย
ตอนนี้ก็แซ่บ
หนึ่งเนาะ ดอกงาม
นึ่งจำเจียว นึ่งน้ำเจียวส้มๆโอ้ยเชฟ
คำละดอกเลย
เจียวมะกอก ขนาด เต็ม
ถ้าถอดเพิ่นได้
ถ้าถอดได้ยาวขนาด แสดงว่าโพนใหญ่เติบอยู่ ทางล่างยาว
ลึกเนาะ
ลึก ขายาวขนาดพิศอก ไกลแล้วไกลแล้ว
เต็มตะกร้าพอดี
ปลาหาตัวดอกนี่
ก็ว่ามันสิออกอีกอยู่ดอกนี่
ในการแหลนี่ถ้าไม่ได้ฝนนี่
มาเบิ่งอีกได้นี่เนาะ
มาเบิ่งอีกนี่ต้องออกอีก
เบิด
พุ่นน่ะเบิด มีตะกร้าเลย คักขนาด จ้ะ
ไป
ในการเขาพี่น้อง ออกจากตีนเขา
ออกมันเป็นเขาภูเขาด้วยข้างหลังนี่
หมาอีกแล้วมัน
ภูเขาหรือก้อนหินใหญ่ฮะ
ภูเขาจ้า
เนาะ
เขาหิน งานหมาน หมานอีกแล้วหมานวันวาเลนไทน์ของเรา เจอไป2โพนแล้วเช้านี้ครับ
พี่น้องคือเก่าดอกเห็ดสวย
งาม งามขนาด มาที่นี่ก็สิพากันเมื่อละสติ๊กเนาะ
ๆจ้า
เผื่อเจออีกกับแน่ครับเดี๋ยวรอลุ้นกันต่อเอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีคร
จ้า สวัสัดีจ้า
บ